สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นตอนที่ 11 มีคำถามที่ไม่รู้ว่าจะถามใคร
อืม อืม
อย่างเช่นตัวยกเองเนี่ยตอนนี้เริ่มเจอปัญหาใหม่แล้วพี่
โอเคเกี่ยวกับช่วงวิกฤตโควิดตอนนี้เนอะ
ใช่ เพราะว่าคือตอนนี้หลาย ๆ คนก็เริ่ม work at home work from home นะครับก็ชีวิตก็เลยเปลี่ยนไปเป็นการที่ตื่นมาแล้วเนี่ย
โอเค อ่า
ก็ตื่นมาจิ้มมือถือ จิ้มมือถือสั่งอาหาร
โอเค
มาส่งหน้าบ้าน สั่งเสร็จเอามานั่งกินนั่งกินเสร็จนอนดูทีวีต่อนอนเล่นมือถือต่อ
โอเค
คือกลายเป็นว่าแทบจะ
อ่า
ไม่ได้ burn แคลอรี่เลยดีกว่า แล้วแต่กินเนี่ยโอ้โหกินหนักทุกมื้อ
อ่า
นะครับเลยอยากจะบอกว่าอยากจะถามอย่างแรกก่อนเลยว่า ถ้าสมมุติว่าคนอ้วนอ้วนขึ้นมีน้ำหนักตัวมากขึ้นเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิดง่ายขึ้นไหม
อืม เวลาที่ เราเก็บตัวนะที่เมื่อกี้โจ๊กว่าแล้วเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวอาจจะไม่ได้ active ตัวเองแล้วก็กินแต่ของไม่ดีจนน้ำหนักตัวขึ้นพอน้ำหนักตัวขึ้นเนี่ยเซลล์ไขมันในร่างกายเราจะเยอะแล้วพอเซลล์ไขมันในร่างกายเยอะมันก็ทำให้หลั่งสารที่ทำให้เซลล์อื่นๆในร่างกายเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงโดยเฉพาะเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับ
ที่เรา
อืม
จะต้องเอาไว้สู้กับโควิดสู้กับไวรัสสู้กับเชื้อโรคตอนนี้คนที่น้ำหนักตัวเกินก็มีความเสี่ยงที่จะ ติดเชื้อไวรัสแล้วก็อันตรายมากกว่าคนที่ฟิตกว่า
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดติดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะทรุดง่ายกว่า
ใช่ถูกต้อง
อ๋อแล้วอย่างพี่มีคำแนะนำไหมกับตอนนี้หลายๆคนที่ต้อง work from home เนี่ยอยากให้ดูแลตัวเองยังไงอยากให้กินยังไงหรือมีเคล็ดลับยังไงที่อยากจะแนะนำแบบ
อืม
เพราะตอนนี้หลายๆคนอาจจะยัง ไม่ชินดีกว่าเลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันมาก
อืม เวลาเราอยู่บ้านเนี้ย
ครับ
ไปสังเกตได้เลยคิดว่าคงไม่ใช่บ้านพี่ซีอย่างเดียวอะที่ในบ้านเราอะมักจะมีแต่ของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีขนม
อ่า
เวลาเราตุนกันโดยเฉพาะช่วงที่เขาเฮโลไปตุนกัน
ครับ
ของกินอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่เวลาเขาตุนกันเนี่ยไปสังเกตได้เลยจะมีแต่แป้ง
มาม่าปลากระป๋อง
มี ใช่ ใช่
อะไรพวกเครื่องกระป๋องทั้งหลายอ้าวโหขนมนี่ลั่นเลยพี่
ขนมอะไรเงี้ยเออ ใช่
ทุกวันนี้กลายเป็นว่าคนที่อยู่กักตัวเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็ดูหนังดู Netflix ดูอะไรพวกเนี้ยเจอโซฟาดูด
อ่าใช่ ใช่
เจอทีวีดูด
ไม่รู้บ้านมันเป็นอะไรมันเป็นที่ที่ทำให้เราเหมือนไม่ค่อยอยากขยับตัว
<laughs> ไม่รู้ว่ากักตัวหรือจำศีลช่วงนี้
เออใช่ถ้าเรา save ตัวเองจากโควิดจากการที่เราเก็บตัวอยู่บ้านแต่ร่างกายเราแย่ลงร่างเราพังขึ้นมันกลายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราแย่ลง
ครับ หลายคนก็ฮิตไอ้โปรแกรม IF อ่ะพี่
อ่าใช่
มันดีไหม
มากดาราเซเลบนะรวมถึงคนในโลกโซเชียลแม้กระทั่งในประชุมหมอ anti aging เนี่ยตัว IF เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน topic ที่เขาคุยกันเยอะมาก
เดี๋ยวก่อน IF เนี่ยคือจริงๆแล้วมันคืออะไรพี่อดอาหารเป็นเวลาอย่างเงี้ยเหรอพี่
อ่ะ อธิบายให้ฟัง IF ย่อมาจากคำว่า intermittent fasting
ครับ
ก็แปลว่า fasting คือการอดอาหารนะคือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา
ครับ
ถ้าคนที่เป็นแบบ basic หน่อยก็จะอดแบบเป็นชั่วโมง อย่างเช่น 16-8 ที่ฮิตกันที่สุดเลยตอนนี้ เราอดอาหาร 16 ชั่วโมง และเรากินอาหารได้แค่
16 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ครับ
อย่างสมมุติเราตื่นนอนมา ตอนเช้า8โมงตื่นตอนเช้ามา9โมง10โมงเรามีเวลากินนับไปเลย8ชั่วโมง
ครับ
พอหมดเวลา8ชั่วโมงนี้ปุ๊บหลังจากนั้นอีก16ชั่วโมงห้ามกินอะไรเลย อันนี้ก็เป็นแบบ basic ซึ่งเห็นหลายๆคนก็พยายามทำกันแต่
แล้วมัน work ไหมพี่
จริงๆมัน work นะเราอ่านงานวิจัยทางการแพทย์ในช่วงหลังๆปรากฏว่าเฮ้ยการทำ intermittent fasting เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่มันสามารถที่จะลดน้ำหนักได้จริงๆแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดรวมถึงลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้
อ่า อ่า
intermittent fasting ระดับ advanced คือไม่ใช่อดแค่16ชั่วโมงแต่อด24ชั่วโมง
ใจเย็นพี่24 ชั่วโมงมีคนทำด้วยเหรอ
จริงๆจริงๆอดทั้งวัน มันดูเฮ้ยอดอาหารทั้งวันมันดูร่างกายน่าจะพังถูกป่ะแต่ตรงข้ามเลยถ้าอดอาหารทั้งวัน24ชั่วโมงและทำอย่างนี้ติดกันสัก
ใช่ครับ
2-3 วัน กระตุ้นสเต็มเซลล์
หมายถึงว่าไม่กินข้าว2 วันเนี่ยพี่
ถูกต้องดูเหมือนไม่ดีใช่ไหมตอนที่เรียนหมอเราก็ถูกสอนมาว่าไม่ดีการอดอาหาร
แล้วมันไม่เป็นโรคกระเพาะเหรอพี่
นี่ไงมันมีข้อเสีย
อ๋อ
มันมีข้อเสียแต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมมีเพราะเราสามารถที่จะกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้เพราะเราไม่ได้รับอาหารเข้าไปร่างกายมันจะต้องซ่อมแซมเอาไอ้เซลล์ที่เสียขัดทิ้งและคัดเฉพาะเซลล์ที่ยังดีๆให้มันสร้างขึ้นมาสเต็มเซลล์ตัวใหม่มันจะสร้างขึ้นมา
อ
นี่คือกระบวนการร่างกายให้อยู่รอดได้ในช่วงวิกฤต
ืม
นะเพราะงั้นนี่เป็นเหตุผลว่า เขาถึงฮิตกัน intermittent fasting นะการอดอาหารเป็นช่วงเวลา
แต่ผมว่าทำยากเหมือนกันนะ
ทำยากฮิตจริงแต่ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน นะก็
แล้วมีวิธีอื่นๆบ้างไหมพี่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมเองนะ โหให้ผมอดอาหาร16 ชั่วโมงนี่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่อย่างโจ๊กไม่เหมาะเพราะว่าข้อเสียของ intermittent fasting ไม่มีหลายข้อมาก
นะครับ
อย่างโจ๊กเนี่ยหนึ่งในข้อที่เขาห้ามเลยคือคนที่ออกกำลังกายอย่างตอนนี้โจ๊กลุกขึ้นมา active ตัวเองการที่เราออกกำลังกายแล้วเรา intermittent fasting ด้วยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ
อ๋อ
คนที่ใช้แคลอรี่เยอะและ intermittent fasting มีช่วงเวลา16ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงเลย1วัน2วันแล้วไปออกกำลังกายตายแน่นอน
เนาะเพราะว่าเวลาถ้าผมเข้ายิมเนี้ยถ้าไม่กินข้าวไปคือยกปุ๊บหน้ามืด
ใช่ ใช่ใช่เพราะงั้นไม่เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายพี่หญิงก็ไม่เหมาะอย่างพี่หญิงให้นมลูกคนที่กำลังตั้งท้องเราต้องการได้รับสารอาหารเราต้องการได้รับพลังงานเพื่อส่งต่อให้ลูกให้ทางน้ำนมหรือให้ทางที่เราท้องอยู่เพราะงั้นการที่เราจำกัด
ครับ ครับ
อาหารทั้งวันเนี่ยไม่เหมาะ คนท้องคนให้นมลูกแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายรวนฮอร์โมนเกี่ยวกับความหิวเพราะว่าลองนึกภาพว่า16ชั่วโมงที่ เราไม่สามารถกินอะไรได้เลย ถ้าแต่ก่อนนี้เราใช้ชีวิตกินอะไรตลอดเวลาที่เราอยากกินแล้วอยู่ดีๆเรามาจำกัดฮอร์โมนความหิวเราจะเริ่มรวนแล้ว
มันเหมือนเราไปโกงมันเลยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วบางทีเราจะกลายเป็นโหยชั่วโมงแล้วร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบพอถึงเวลาตะบะแตกหน้ามืด มันก็จะยิ่งกินหนักกว่าเดิม
เออ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีผลกับฮอร์โมนความเครียดด้วยหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล EP ก่อนๆเคยพูดถึงเรื่องต่อมหมวกไตล้า
ครับ
เพราะงั้น คนที่ไม่กินข้าวเช้าต่อมหมวกไตเขาล้าอยู่แล้วแล้วยิ่งเราไปอดอาหาร16ชั่วโมงอดอาหาร24ชั่วโมงยิ่งทำให้ต่อมหมวกไตเขาล้าหนักก็จะยิ่งทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลของเขาเนี่ยยิ่งแย่ลง
อื ม แค่ฟังก็เครียดแล้วพี่ไม่ให้กินข้าว16
ใช่
ชั่วโมงนี่
ใช่
ตายแน่
แล้วก็ทำยากจริงๆเพราะว่า ไลฟ์สไตล์คนสมัยนี้เนอะถ้าดึกดึกเดินเดินแฟนเราอยากจะกินอะไร
ครับ
เพื่อนเราอยากจะกินอะไร แต่เราแบบ fasting อยู่ เรา IF อยู่อย่างเงี้ย
อ่ะก็จะโดนด่าว่ากระแดะเอาง่ายๆ
ใช่ไหมมันอยู่ยากอ่ะมันเลยทำให้ทำต่อเนื่องได้ยาก
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าจะกระตุ้นสเต็มเซลล์อ่ะเราต้องทำ intermittent fasting อดอาหาร 24 ชั่วโมง 2 วัน 3 วันติดกันให้ได้ 3 เดือน
แค่ผมฟังผมยังลำบากเลย
แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ทางการแพทย์จริง มันช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ถ้าเราอด 2-3 วันติดกัน แต่ว่า มันทำได้ยากและก็มีปัญหากับคนหลาย ๆ คน เพราะงั้นงานวิจัยใหม่ ๆ ถ้าเราไปดูงานวิจัยใหม่ ๆ ช่วง 2-3 ปีหลังเนี้ยปรากฏว่าเขาพยายามที่จะค้นคว้าหาโปรแกรมในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างถูกต้อง ลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด และกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้โดยที่เราไม่ต้องอดอาหาร
อ่า
ก็เลยเกิด งานวิจัยใหม่ทางการแพทย์ขึ้นเขาเรียกว่า fasting mimicking diet เป็นโปรแกรมที่มีหลักอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ
มีอะไรบ้างครับพี่ข้อแรก
ไม่ยากเลย ข้อแรกเลยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องอดอาหาร 24 ชั่วโมงต่อวันเหมือน intermittent fasting ไม่ต้องอดอาหาร
ครับ
16 ชั่วโมงติด แต่ให้เราจำกัดแคลอรี่ กฎข้อที่ 1 เลยคือใน 1 วันเราควรจะกินแคลอรี่แค่ 75%ของที่ร่างกายต้องการ 770 ถึง 1,100 ประมาณ 75%ของที่เราต้องการ
ครับ
ก็พอจำกัดแคลอรี่อันที่ 1
ส่วนถ้าคนไม่รู้ว่าแคลอรี่เนี่ยมันนับยังไงเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีตรงฉลากด้านหลังอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในตามอาหารต่างๆเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่เลยว่าอันนี้กี่แคลอันนี้กี่แคลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ข้อที่ 2 ก็คือเน้นโปรตีนที่มาจากพืช
อ่า
โดยเฉพาะ พวกโปรตีนจากถั่วเหลือง soy protein หรือโปรตีนจาก pea protein นะครับหรือว่าจากถั่วลันเตาเพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์มีผลที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ได้นะอย่างเช่นแบบเวย์โปรตีนที่หลาย
อ่า
ๆ คนคิดว่าดี แต่ว่าจริง ๆ แล้วในเวย์โปรตีนมีโปรตีนที่ชื่อว่าคาซีอีนที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราทำงานแย่ลง
อ๋อ
ทำให้กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ มีน้ำตาลแลคโตสที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาได้ เพราะงั้นโปรตีนจากพืชเนี่ยดีที่สุด ข้อ 3 ก็คือเราต้องเลือกคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
เอาง่ายๆนะพี่
เอาง่ายๆแทนที่จะกินข้าวสวยให้กินข้าวกล้อง
อ๋อ
อย่ากินอะไรที่มันขาวๆขนมปังขาวๆให้เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตถูกต้องกินอะไรที่มันมีเขาเรียกกากใยไฟเบอร์
ขนมปังพวกโควิดโอเค แต่ทำไมส่วนใหญ่เวลาพี่เลือกเนี่ยพี่ชอบอะไรขาวๆตลอดเลยพี่
ขาวๆทำให้เราเสียอนาคต
อ๋อเหรอครับ
พี่ชอบเข้มๆหน่อย
<laughs> สรุปคือง่ายๆว่ากินเหมือนแบบเพราะผมเคยได้ยินมาพวกข้าวกล้องพวก
ใช
โควิ่ดอะไรพวกนี้มันจะเหมือนแบบมันจะอยู่ท้องนานกว่า
ถูกต้องเพราะมันมีไฟเบอร์หนึ่งคือมันทำให้เรารู้สึกอยู่ท้องสองคือมันชะลอการดูดซึมน้ำตาล เพราะว่าข้าวสวยเนี่ยคือต้นเหตุที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเราสวิงขึ้นเร็วพอน้ำตาลในเลือดเราสวิงขึ้นเร็วเนี่ยเราจะเสี่ยงที่จะเป็นภาวะดื้ออินซูลินและทำให้เกิดเบาหวานได้ในระยะยาว
ข้าวสวยเนี่ยนะ
ใช่ข้าวขาวเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนไทยเป็นโรคเบาหวานสาเหตุลำดับต้นๆเลย
โอ้โห อืม
นะเพราะงั้นพยายามกินเป็นข้าวกล้อง3ข้อไปแล้วนะข้อที่4ก็คือทำไอ้3อย่างเนี้ยทวนนิดนึงทำอย่างแรกคือจำกัดแคลอรี่
ครับ
70ถึง1,100 ประมาณ
ครับ
75% นะครับที่เราต้องการข้อ 2 คือเน้นโปรตีนจากพืชโปรตีนจากถั่วเหลืองโปรตีนจากถั่วลันเตานะครับและข้อ 3 ก็คือกินข้าวกล้องที่มีกากใยไฟเบอร์เยอะๆ
ครับ
นะครับทำ3ข้อนี้ให้ได้ติดกันอย่างน้อย 5 วัน
5 วัน
ใช่ทำให้ได้ 5 วันเดือนหนึ่งมี 30 วัน
ขอแค่ห้า
ขอ 5 พอทำ5วันติดหรือว่าบางคนอาจจะเอาง่ายๆ1อาทิตย์ก็ได้5วันหรือ 1 อาทิตย์ แล้วทำอย่างเงี้ยข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คือทำอย่างเงี้ยให้ได้ 3 เดือนติด
เฮ้ย
ผลงานวิจัยเขาบอกว่าโปรแกรม FMD เนี่ยคนที่เข้าโปรแกรมต่อเนื่อง 3 เดือนเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ดีที่สุด
เฮ้ย
ดีกว่า intermittent fasting ด้วย
อ่า
ดีกว่าการอดอาหารเป็นช่วงเวลาด้วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีที่สุด
แล้ว
แล้วก็
ผมว่าฟังดูทำง่ายกว่าด้วยนะพี่
ใช่แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้และที่สำคัญที่สุดคือถ้าเรา maintain โปรแกรมนี้ถึง 3 เดือน สามารถที่จะกระตุ้นการสร้างสเต็มเซลล์ได้ด้วย
ผมจะหาได้ไงอ่ะเพราะ
จริงๆตัวช่วยมีเยอะที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ได้โปรตีนดีๆได้ไฟเบอร์ดีๆได้สารอาหารดีๆตัวพี่ซีเองอ่ะก็ใช้ไอตัว Fusion X
อย่าบอกนะ
ตัว Product ที่สามารถที่จะเข้าโปรแกรมตาม FMD ในงานวิจัยได้
พูดเป็นเล่นเรามีอยู่แล้วเหรอพี่
ก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
บ้านะ
<laughs> นะ
ชงให้ขนาดนี้หวานเจี๊ยบ
<laughs> อย่างพี่ก็จะเอาตัวรอดนะ มื้อเช้าก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คือกินตัว Fusion X มื้อเช้าเพราะ Fusion X เนี่ยซองหนึ่งถ้าเราผสมกับน้ำเปล่า140 แคลอรี่แต่ว่าแนะนำว่าให้เราผสมกับนมถั่วเหลืองแต่ใช้เป็นสูตรน้ำตาลต่ำก็อาจจะได้มาอีกสัก100แคลอรี่ก็มื้อหนึ่งอาจจะแค่ประมาณ200ต้นๆ
อ่า อ่า เหมือนที่เราเคยทำไปใน EP หนึ่งที่เกี่ยวกับโปรตีนจากถั่วเหลืองแบบ
ใช่
isolate
ใช่ แล้วลองคิดดิ คนที่จะเข้าโปรแกรมเนี้ยมันไม่ยากเลย5วันนั้นหรือ1อาทิตย์นั้นกินตัว Fusion X แทนมื้อเช้าได้ตีซะว่าสมมติ200แคลอรี่แล้วก็กิน
ครับ
Fusion X มื้อเย็นได้อีกสักประมาณ200แคลอรี่แสดงว่า2มื้อเนี้ยเราเพิ่งได้ไป500แคลอรี่กลางวันเรากินข้าวได้ตามปกติแนะนำทุกๆคนเลยที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าโปรแกรมไม่ค่อยอยากแนะนำให้ผสม
ครับ ครับ
Fusion X กับน้ำเปล่าอยากให้ผสม Fusion X กับนมถั่วเหลือง หรือว่า
นมแอลมอนด์
นมแอลมอนด์ perfect มากแต่ขอให้เป็นสูตร low sugar เป็นสูตรไม่มีน้ำตาล
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยว่าเกี่ยวกับการที่อยู่บ้านดูแลตัวเองยังไงก็มี2วิธีแหละเอาจริงมีทั้ง IF กับ
อ่า
FMD
อ่าใช่
นะครับว่าก็ลองเลือกดูว่าไหนมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณ
อ่า
นะครับแต่ว่าก็ที่สำคัญคืออย่ากินอะไรขาวๆ
อ่าเสียคนมาหลายคนแล้ว <laughs> เพราะความขาวเนี่ย
พอเห็นขาวแล้วเคลิ้ม
เบาหวานความดัน ไขมัน <laughs> ไม่ใช่
เงินในกระเป๋า เอาไม่ใช่เหรอ โอเคครับวันนี้ยังไงขอบคุณพี่ซีมากเดี๋ยวไว้เร็วๆนี้ถ้ามีคำถามอีกเดี๋ยวจะมาถามอีกครับพี่
ได้เลย ได้เลยได้เลยคร
โอเคขอบคุณครับขอับคุณครับพี่ซี
บสวัสดีครับ